เรื่องจริงผ่านจอ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อยากจะสะท้อนให้คนในสังคมได้รับรู้นะคะ ก็สามารถติดต่อมายังรายการของเราตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยค่ะ และเรื่องไหนได้รับการออกอากาศในช่วงภาพจริงของคุณเรื่องจริงของเรา เงินรางวัล 5,000 บาทจะเป็นของคุณทันทีค่ะสำหรับคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาประมาณ 5 ทุ่ม 10 นาทีทางช่อง7สีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ผมคิดว่าผมเป็นฝุ่นที่อยู่ในตาคน เขาเลยมองไม่เห็นว่าเราเป็นคน
3 ปีหายไปนานขนาดเนี้ย แล้วไม่มีใครช่วยหาเลยเหรอ
ไอ้ปลาทูมันหายไปพี่ช่วยฉันตามหามันหน่อยนะ